คุณพ่อนะครับ รู้สึกเจ็บ แค่เดินสวนทางเลย อ๋อเหมือนโดนกระแทกนะ ผมเข้าใจเรื่องนี้ เข้าใจสองด้านครับท่าน ถ้าเชื่อมั่นว่าเรามี พลังงานบริสุทธิ์มาก เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่เต็มร้อยกันแล้วกัน แล้วส่วนฝ่ายตรงข้าม เขามีพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มากกว่าเรา เซซอสมมติว่า เรามีเพียง 60% บริสุทธิ์นะ เขามีตั้ง 80% โอเคนะ ของแค่นี้เดินสวนทางเนี่ยในเรื่องของธรรมชาติมันจะมีการแลกเปลี่ยนกันอยู่นะครับ อันนี้มันหลักคิดหรือว่าวิธีการของนิวตันที่ให้ไว้กับชาวโลก วัตถุสองชนิด มันสามารถแลกเปลี่ยนถ่ายเทถ่ายทอดกันได้ในเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะสัมผัสกันโดยตรง หรือเพียงแค่เดินผ่านซึ่งมีอากาศเป็นตัวเชื่อมโยงให้อยู่เห็นไหมครับขอให้เข้าใจตามนี้ให้ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่า เจ็บ อก เจ็บหัวใจแปลว่าคลื่นความคิดของเขาในทางที่มันไม่ดี มันเหนือกว่าเรา ก็เลยมากระแทกเราเข้าให้ เราต้องมีตัวช่วยครับ ซึ่ง ทางเนี้ย ทางฝั่งคุณกับพอลเนี่ยฮะ คุณพอลกับลุงหงอกเนี่ยฮะลุงหงอกมีตั้ง 100% งั้น สูดหายใจเข้าไปลึกครับต่อไปเดินสวนทางสบายได้มากเลยนะครับโอเคนะเอาสูดหายใจไปลึกและกลั้นนานๆแล้วฟังเสียงให้ดีนะครับใช้ small talk ฟังได้อย่างยอดเยี่ยมโอเคไหมครับ ไม่ว่าเขาจะเป็นใครในโลกใบนี้ ถ้าเรามีศักยะเหนือกว่าเขา เขาก็ไม่สามารถที่จะมา กระแทกเราได้อีกต่อไป งั้นเรื่องนี้ไม่ไปโทษเขาอย่าไปโทษเขา เราต้องบูตในพลังงานของเราขึ้นมาในรูปแบบของลุงหงอกเชิญชวนและแนะนำในขณะนี้ โอเคไหมครับอีกครั้งหนึ่งครับ หวังว่าคงจะ get into พอใจครับจบข่าวครับ